คุยเพลินเมืองไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่ห
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
นิง
พี่ตั๊กครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์วิโรจน์ค่ะ
พี่อาจารย์วิโรจน์ครับ
พบกันเช่นเคยนะคะ คุยเพลินเมืองไทยทางช่องเพลินทีวีหมายเลข 10 เวลาดีๆ แบบนี้ก็จะพบกับเรา 3 คนนะคะ พร้อมเรื่องราวดีๆ สาระบันเทิงความรู้มาฝากคุณผู้ชมอย่างนี้เป็นประจำค่ะ
เรื่องราวที่เกี่ยวกับวัยเพลินที่ควรจะรู้ไว้คนรุ่นใหญ่อย่างเราเพื่อเป็นประโยชน์และเพลิดเพลินในการใช้ชีวิตทุกนาทีของท่านให้มีความสุขนะครับนะ
ค่ะ
วันนี้ดีใจมาก
ทำไมคะ
กำลังคิดถึงอะไรอย่างหนึ่ง
ไม่ก็ดีใจมากวันนี้รถสตาร์ทติดแล้วสิ
<laughs> ยัง
แต่เขายังอีกเหรอ
ยังไม่ติดนะ
ไม่ติดยังไม่ติด
ยังไม่ติด
เป็นไงคะอาจารย์ดีใจ
คือกำลังเป็นห่วงว่าอาหารชนิดเนี้ยมันจะหายไปอยู่ดีๆก็มาโผล่ในรายการเราเป็นอะไรนะเดี๋ยวเราจะชิมพร้อมๆกัน
นะ ช่วงรุ่นใหญ่ชวนชิมใช่ไหม เดี๋ยวมาโผล่ในรายการเรา
โอ้โหดีใจออกหน้าดีใจออกหน้า
นะดีใจเพราะว่าอาจารย์คงอยากจะลองชิมเหมือนกัน
โอ้โหก็สั่งไปทีเหมาเป็นหม้อๆไปกินที่สวนเลย
อ๋อ
อ๋อเหรอจริงหรือเปล่า
ที่อาจารย์ว่าจริง จริง
เดี๋ยวเราก็อยากกินด้วยเหมือนกัน
โอ้จริงนี้
จริงหากินยาก
นะ ค่ะรุ่นใหญ่ชวนชิมได้เห็นแน่นอนที่อาจารย์บอกอาจารย์กับพี่หนิงบอกว่าหาทานยากนี่เป็นยังไงนะคะก็เหมือนเดิมค่ะเป็นสมาชิกรุ่นใหญ่วัยเพลินกับเราได้ทุกช่องทางโซเชียลของเพลินทีวีติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะอาจจะถามเรื่องคำถามต่างๆเดี๋ยวเราหามาตอบให้อยากทานอะไรอยากเห็นอะไรหามาตอบให้แต่วงเล็บไว้นิดนึงว่าคุยเพลินเมืองไทยค่ะ
หรือว่าจะดูรายการอื่นๆของช่องเพลินทีวีก็ได้นะครับและช่วยกรุณาบอกต่อเพื่อที่ว่าเราจะได้สร้างครอบครัวใหม่เป็นครอบครัวเพลินทีวีด้วยกันเช่นเดียวกันกับวันนี้ร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสมหามงคลสั่งจองเหรียญที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา
ค่ะ ค่ะ
88 พรรษานะครับออกแบบและจัดทำโดยโรงกษาปณ์แห่งประเทศแคนาดาโดยรัฐบาลแคนาดา มีทั้งหมดด้วยกัน 4 แบบนะครับได้แก่เหรียญทองคำแท้เหรียญเงินแท้เหรียญโลหะผสมตามราคาและยอดจัดสรรเนี่ยที่เราให้สั่งจองที่เห็นบนหน้าจอขณะนี้นะครับ สำหรับชุดพิเศษ 3 เหรียญที่ระลึกเนื่องจากว่ามีผู้สนใจเป็นจำนวนมากและเพื่อให้คนไทยทุกคนได้มีส่วนร่วมเทิดพระเกียรติพร้อมกันนะครับและบำเพ็ญกุศลโดยพร้อมเพรียงกันเนื่องในโอกาสมหามงคลนี้ทางโครงการเราจึง ผลิตเหรียญตามจำนวนที่สั่งจองเท่านั้นเพราะว่าเราต้องสั่งไปถึงประเทศแคนาดานั่น
ตามสั่งเท่านั้นใช่
หมดเขตภายในวันที่ 30 กันยายนนี้เท่านั้นนะครับ
30 นี้เท่านั้น หลายคนก็บอกว่าอยากสั่งจองสั่งได้ที่ไหนนะคะสามารถสั่งได้ที่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนทุกสาขาธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนธนาคารธนชาตจำกัดมหาชนอย่างที่บอกว่าทุกสาขาเลยนะคะและทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมนะคะก็คงอยากจะทราบว่ารายได้ทั้งหมดแน่นอนหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วก็นำขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยนะคะหมายเลขโทรศัพท์ที่จะติดต่อ
มหาชน
02 108 8999 หรือที่ www.88kingmeadow.com ค่ะ นี่คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากช่วงแรก
เออ
ในวันนี้นะคะ และเรื่องต่อไปแน่นอนที่สุดทั้งในและนอกประเทศมีอะไรน่าสนใจเอาใครก่อนดี
วันนี้ก่อนเลยอาสาเลย
วันนี้อาจารย์มีเรื่องเลย
<laughs> พี่เราเป็นชาวพุทธใช่ไหม
ใช่
พระพุทธศาสนาสอนบอกว่าในโลกนี้ความบังเอิญมันไม่มี ใคร
ไม่มีใช่ไหม
แต่งงานกับใครก็ต้องเขากำหนดมาแล้วนะ
อยู่ดีอื้อไงไม่ได้
แล้วที่เราสามคนมานั่งคุยกันตรงนี้มันก็ไม่ใช่บังเอิญนะพี่นะตั๊กนะ
อยู่ดีอยู่ดี
มันต้องบังเอิญก่อนไหม
อยู่ดีอื้อขึ้นมาก็ไม่ได้เหรอ
อื้อขึ้นมา อยู่ดีว่าอื้อ อันนั้นก็เรียกบังเอิญ
แต่งงานกันบังเอิญนะ อย่าง
<laughs> คราวนี้คนกับแมว จะต้องมาอยู่ด้วยกันมันก็ต้องเป็นอะไรกำหนดกันมา
พุทธเขาบอกว่ามันเคยทำบุญร่วมกันมาอย่างนี้ป่ะอาจารย์ว่าอย่างนั้นใช่ไหม
ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น
อ๋อ
หรืออาจจะไม่ได้ทำบุญร่วมกันมาก็ได้
แล้วทำไมเขา
อาจจะทำกรรมกันร่วมมาทำกรรมร่วม
ทำกรรมร่วมกันมา
จริงเหรอ
กันมา
เพราะงั้นมันเป็นได้ทั้งสองอย่างอย่าไปคิดว่าสิ่งนั้นมาคิดโอ้โหนี่เป็นบุญนะได้แต่ว่าเป็นกรรมของเราต้องคอยดูแลเขา
เออ เออ
อ๋อเหรอ
อย่างเงี้ยอย่างนั้นเรียกว่าเป็นกรรมนะ
เออ
เพราะว่าเป็นภาระ
เป็นภาระเป็นภาระอ้าวยังไงคะอาจารย์
อันนี้ก็มาจากทวิตเตอร์คาวาซากิฮานะนะครับ
ญี่ปุ่นแน่เลย
ฮีน่าที่ฮีน่า
ญี่ปุ่นแน่เลย
ญี่ปุ่นเลยเป็นหนุ่มญี่ปุ่น
ค่ะ
เพราะอยู่ดีๆก็เดินอยู่นี่แหละก็มีแมวตัวหนึ่งอยู่ดีๆเข้ามาคลอเคลียเดินต้อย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 ไล่ยังไงก็ไม่ไปเลี้ยวไปแล้วหลบไปแล้วก็นี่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 
ไหน
ไอแมวต้องมาคลอเคลียเขาแหละคลอเคลีย
ก็
อ๋อ
จน
เดินหนีก็ยังวิ่ง
เดินตาม
เดิน
ตาม
เดินน่ะเดิน
ตามเดินต้อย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 
นั่นมาหมุนดักหน้าดักหลังดูดิ
ยังไงก็ไม่ไปไหนจนกระทั่งไอ้เจ้าหนุ่มคนนี้ก็เอามาถ่ายเขาถ่ายถ่ายถ่ายไปถ่ายมาใจอ่อนหนุ่มคนนี้ใจอ่อน
อืม
อุ้มไปเลี้ยงที่บ้านเลย
ดูสิ
โอ้เหรอฮะ
ดูดิขึ้นไปนั่งบนเท้าเลยไม่ให้เดินดูเนี่ยดูสิน่ารักมาก
แปลกดี เขาได้กลิ่นอะไรไหมฮะ
ในที่สุดหนุ่มก็ใจอ่อนเอาเข้าเนี่ยเข้าบ้านพอเข้าบ้านเสร็จปั๊บ
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไปดูเดี๋ยวไปนอนหงายเลยแผ่หลา
เจ้าแมวนี่ก็วิสาสะยึดเป็น
อ๋อ
ยึดพื้นที่
เจ้าของบ้านเลย
ยึดเลยเหรอ
ใช่
เออ
<laughs> ดูสิเห็นมาทำตัวมันก็เป็นเจ้าบ้าน
ตายแล้ว
คุ้นเคยขึ้นไปนอนบนเตียงดูทีวีนอนโซฟา
แน่
เห็นมาดูทีวีดูเนี่ยดูทีวีดูทีวีอยู่
ดูทีวี
ขึ้นไปนั่งบังเลยบังเจ้าของทีวีเลยนะ
<laughs> เห็นไหม
จะนอนฉันก็นอนฉัน
อันนี้
เลย
ก็หลับ
แมวจรจัดด้วยเนาะ
เอาเป็นแมวจรจัดในที่สุดหนุ่มคนนี้กับเจ้าแมวตัวนี้ก็อยู่กันด้วยความ happy
ความ happy ก็เอามาเลี้ยง
มี
แล้วสอง
ซะเลย
เมตตาต่อกันผูกไมตรีต่อ
มีเมตตา
ก็ตอนนี้ก็รักกันแล้วทิ้งกันไม่ได้ละ
กัน
เนาะฮะก็
ทิ้งกันไม่ขาดละ
ผูกพันกันแล้ว
ถูก
ก็เมตตาเป็นสิ่งที่ดีนะฮะแล้วก็มันต้องมาจากความถูกชะตาด้วยนะไม่งั้นเราก็จะเก็บเข้ามาหมดทุกตัวมันก็ไม่ใช่
ครับ จริง
มัน
นะฮะมันถูกชะตาด้วย
จริง แมวจรจัดมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นใช่ไหมทำไมต้องเป็นตัวนี้
ไม่ใช่ถูกชะตา ไม่ใช่ มันไม่ได้วิ่งมาทีเดียวพร้อมกัน100 ตัว10,000 ตัวเมื่อไหร่แล้ว มันไม่ว่าหนึ่งเขารักสัตว์หรือเปล่าถ้าหากว่าเขาไม่รักสัตว์ให้มันวิ่งมา10,000
เอ้า เข้าไป
ตัวเขาก็เตะมันทิ้งหมด
หรือไม่วิ่งมาตัวเดียวถ้าเขาไม่ถูกชะตาแล้วเขาไม่นะเขาก็พยายาม
ไม่ต้องถูกชะตาถ้าเขาไม่รักสัตว์ซะก่อนมันจะไม่มีคำว่าถูกชะตาเกิด่ขึ้นนี่แสดงว่าอันที่หนึ่งก่อนเขาเป็นคนรักสัตว์
ใช รักสัตว์
สอง ถูกชะตาหรือไม่ไม่รู้แต่ว่ามาป้วนเปี้ยนพัวพันอยู่กันอย่างเงี้ยก็เกิดความสงสารล่ะ
เนาะแม่พูดไปแล้วก็เกิดความใจน้อย
สงสาร ทำไม
ทำไมเราไม่เจออะไรแบบนี้มั่ง
ทำไม ก็เคยไป
ว้า <laughs> เจอข้างถนนเนี่ยนะอาจารย์
เดี๋ยวจะไปป้วนเปี้ยนอยู่ที่ขาแถวขาอาจารย์
นะ
แล้วไม่เจ็บฉันไปเลี้ยงเรามีเรื่องเลยทีนี้
ก็เป็นเรื่องน่ารักนะคะ
ฉันจะยึดพื้นที่บ้านอาจารย์เลยจะยืนดูทีวีบังเลยไม่ให้ดูเลย
เมื่อกี้น้องแมวเป็นญี่ปุ่นมั้งเนาะ
ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นคา
ญี่ปุ่น
อ๋อนะคะ
วาซากิฮิน่า
น่ารักน่ารักอ่ะ
ทวิตเตอร์คาวาซากิ
อันนี้ก็น่ารักเช่นเดียวกันเป็นเรื่องความรักความผูกพันของหญิงชายคู่หนึ่งในวัยชราแล้วแล้วก็พอจากไปเนี่ยส่วนมากจะเป็นฝรั่งหรือคนไทยก็คงเป็นเหมือนกันแต่ฝรั่งนะเราจะเห็นมากหน่อยเพราะก็จะอยู่คู่กันมาตลอดนะ
ครับ
อืม
พอคนหนึ่งตายไปเนี่ยก็คือ คุณตาคนนี้ชื่อเจคเรซิกส์ชาวเท็กซัสสหรัฐอเมริกานะคะก็มีภรรยาแล้วอยู่ดีๆเนี่ยอยู่กันมาดีๆภรรยาก็เสียชีวิตตายไปแกก็เศร้าโศกนะแต่ด้วยเป็นการระลึกถึงความหลังนะคะเพราะว่าตลอดชีวิตคู่ที่อยู่กันมาถึง65ปีคือคนฝรั่งเวลาเขาตายเขาก็ต้องไปฝังใช่ไหมพอฝังปุ๊บก็แล้วกันไปอ้าวอาทิตย์หนึ่งปีหนึ่งก็ไปไหว้ที่หรืออะไรซื้อปกติแต่คุณตาคนนี้แกก็อายุเยอะแล้วแกก็คงไม่ค่อยมีอะไรทำนะแกก็ไปแวะเวียนไหว้หลุมศพของภรรยาทุกวันวันละ2
อืม อืม
ครั้ง
โอ้
ไป2 หนเลยแล้วไปไม่ได้ไปปกติไปไหว้ไปแหละไปเอาดอกไม้ไปวางไปทำความสะอาดหลุมศพ
สะอาด
อื
จนกระทั่ง
ม
นี่สวยงามใช่ไหมทำเป็นเรื่องเป็นราว
โอ้โหเอาหญ้าไปปลูก
อ๋อไปรดน้ำด้วยรดน้ำ
เอาหญ้าไปปลูกจนดูสถานที่พื้นที่ตรงนั้นสวยงามและไม่ได้ทำเฉพาะส่วนที่เป็นหลุมศพภรรยาก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทำไปถึงคนอื่นด้วยนี่ตอนนี้กำลังทำ
โอ้ เห็นไหม
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน <laughs> ครับ
แต่ของภรรยาเนี่ยเขียวชอุ่ม
เขียว
เขียว
ใช่ไหม
ชอุ่ม
ชะอม
ตอนหลังแกก็เริ่มขยับ
นี่มารดน้ำ
ไปทีละนิด ไปรดน้ำไปทำให้มันสวยงามของคนอื่นเขาไม่มีหญ้าขึ้นนานๆมาที
ครับครับ
แต่ของแกนี่แกมาตกลงแกมาเช้ามาเย็นเลยนะคะ แล้วรู้สึกหลุมศพข้างๆจะเป็นแบบพวกทหารด้วยนะคะเป็นการแสดงความรักนะคะแล้วก็เรียกว่าทำให้ทหารก็คือเพราะว่าทหารเนี่ยดูแลประเทศชาติเราก็คงจะดูแลหลุมศพของเขาไปด้วย
อ๋อ
เป็นความน่ารักนะคะดูสิสวยงามเลยมา
อืม
ดูแล้วซาบซึ้งมากเลยครับพี่ตั๊กครับ
หลุมศพ บางคนเขาบอกเหงาไอ้คนก็จะเฉาตามนะพี่หนิงนะบางคนถ้าอายุขนาดนี้
แต่นี่เขามีความสุขไงที่ได้ทำให้เพราะฉะนั้นดูอาการ
จ้ะ
ของคุณลุงหรือคุณปู่นี่แล้วไม่เฉาหรอก
ไม่เฉา
อืม
มีอะไรยังมีอะไรทำเหมือนกับอยู่กับภรรยา
นะคะ
มีกิจกรรมทำ
อยู่ ภรรยายังไม่ได้ไป
ค่ะ
ครับครับ
ชอบทำสนามปลูกต้นไม้ฉันก็มาทำให้มาคุยมาอะไรมาอยู่ด้วยกัน
มาอยู่ใกล้ๆไปทำความสะอาดทำความสะอาดทุกวันเลยวันละ2 หนเขาบอกเป็นความน่ารักนะคะของชีวิตคู่ที่จากกันไปแล้วพี่หนิงมีเรื่องอะไรคะ
ครับ ฮะ
พี่หนิงอะ
ก็คุณปู่แบบเมื่อกี้เนี่ยอายุเท่าไหร่ล่ะ
ไม่บอกอายุนะแต่แต่งงาน65 ปีภรรยาตายคาดเดาว่าน่าจะ 80 กว่าเนาะ
โอ้ โอ้ 65 ปี
80 90 อ่ะ 90อ่ะโอ้90นี่
อาจารย์อายุเท่าไหร่อ่ะ
66ตอนนี้
โอ้66เราสองคนไปเรียนหนังสือกันต่อไหม
เอาไปเรียนปอไหน
อ้าวที่ดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เขามีโรงเรียนสำหรับผู้สูงอายุ
<laughs> โอ้จริงนี้
เขาเพิ่งมอบปริญญาชีวิตเขาเรียกว่าบัณฑิตปัจฉิมวัย
อ๋อ เออ โอ้ปัจฉิมวัยนะ
อ๋อบัณฑิตปัจฉิมไป
ปีนี้เป็นปีแรกเลยประจำปี 2558 เขามอบกันแล้ว
มาแล้ว
เพิ่งไปมอบกันเสร็จ
นี่ไง
เขาชื่อว่าโรงเรียนชราบาลวุฒิวิทยาลัยโดยมีดร.ดิษฐรวัชโรไทยนะครับ
อื
รอง
อ๋อ
ม
เลขาธิการสำนักราชวังเดินทางมาเป็นประธานแจกเกียรติบัตรในครั้งนี้
เหรอชราบาลนี่คือชราคนชราแล้วบาลก็คือเหมือนบริบาลนะบอสระอาลอ
อืม อนุบาล
ไม่โรงเรียนอนุบาลสำหรับคนชราไปอนุบาล
ลิง อนุบาลเนี่ยชราบาลอ๋อ
คือเขาเปิดให้ไปเรียนได้ อาทิตย์ละ1วันนะครับทุกวันพุธ
ค่ะ
และอายุเกณฑ์อายุคือตั้งแต่50ขึ้นไป
50 อัพ
อ๋อ50 อา
ให้เรียนให้ไปเรียน
เพราะนั้นผู้ที่มารับปริญญาบัตรนี่มีแต่50อัพขึ้นไปถึง 90 กว่า
50 อัพ โอ
แล้วที่แจกกันไปเนี่ย
้ ค่ะ
ทั้ง60ถึง92นะที่เรียนสำเร็จ
โอ้
ทั้งหมด259 คน
โอ้นี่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 ผู้ใหญ่อย่างนั้นนี่
โอ้ โอ้โอ้
เนี่ย
ลูกเลิกมาด้วย
ถึง ที่มารับวุฒิบัตรเนี่ย60ถึง 92 259 คนรวมอายุแล้ว
อื ม
17,767 ปีครับท่านผู้ชม
โอ้หมื่นร่วม18,000
<laughs> อุ้ยเหมือนฮ่องเต้เลยหมื่นปีหมื่นหมื่น
ปีไป
หมื่นปีนี่รวมกันแล้วได้เยอะจริงๆได้เยอะจริง
ปี <laughs> หมื่นปีหมื่นปีจริง
เป็นแห่งแรกของประเทศไทยนะ
ๆอื ม
นี่ที่เปิดสอนให้เนี่ย50 ปีไปตอนนี้ก็ไม่สายนะนี่ก็เพิ่งก็คือจบปีนี้
ๆครับ
ค่ะ
ก็เริ่มเรียนกันต่อใหม่
อ่า
อ๋อนี่คือชราบาล
ชรา
ชรา
แล้วก็มี
บาล
บาล
อนุบาลมีทวารบาลมีจตุโลกบาลโลกบาล
ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
อันนี้คนละบาล
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละอันนั้นไม่ใช่โรงเรียนละทวารบาลนั่นเป็นแบบเฝ้าประตูเฝ้าบ้านแล้ว
พระประต
<laughs> ทูวาร
แล้วครูหรืออาจารย์ที่มาสอนนี่ก็มาจากสำนักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ของ
โอ
นะ
มนุษย์อ๋อ
ก็มาสอน
้
ต่างๆของจังหวัดเชียงใหม่เขาแล้วก็มาสอนหลากหลายสาขาเช่น
อ่า สอนอะไรบ้างอะพี่
ผมจะเรียกลานนานะเมื่อก่อนเขาเรียกลานนานี่ก็เปลี่ยนเป็นล้านนาไว้เดี๋ยว
ล้านนา
จะต้องถามอาจารย์ทำไมก็เปลี่ยนเป็นล้านนาแล้วก็มีเรื่องภาษาลานนาโบราณกิจกรรมงานฝีมือต่างๆจักสานเหมือนกับวิชาชีพได้ด้วยไง
อ๋อสอนเป็นวิชาชีพได้
อืม
เราไม่ได้สอนตัวหนังสือละสอนว่าทำยังไงเอาไปสอนตัวหนังสือก็คือภาษาเหนือโบราณ
ด้วย อ่า อ่าอ่า
นะครับแล้วก็ไปเรื่องของจักสานเรื่องของงานแกะสลักทางเหนือก็มี
ฮะ
นวดแผนไทย
อ๋อ
นวดแผนไทยก็ไม่เรียกว่านวดแผนโบราณนวดแผนไทยแล้วก็ยังมีพระสงฆ์มาสอนปฏิบัติธรรม
โอ้สาธุ
โอ้เข้ากับวัยเลยนะเข้ากับวัยดีดีดีแบบ
สาธุ
ทำสมาธิ
นี้นะ
อืมสาธุ
แล้วผู้เรียน
อืม
สาธุ
ก็ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ
ค่ะ
อันนี้บอกสำหรับผู้ที่อยู่ใกล้เคียงที่เชียงใหม่หรือว่าใครที่จะย้ายไปอยู่แถวๆนั้นแล้วก็ไปเรียนแต่เขาไม่ได้บอกมาว่ากี่ปีนะ
ดอยสะเก็ด เออ
ก็ไม่บอกมา
ไม่ได้มีตัดหลักสูตรกี่ปีอะไรยังไงนะเออ
หลักสูตรกี่ปีต้องสอบหรือเปล่าเออ แล้วสมัครยังไง
แต่ว่า ก็คงไม่ต้องนานเหมือนกับเราอยู่มหาวิทยาลัยกันหรอก4 ปี 5 ปีอะไรเนี่ย
โอ้4 ปี ใช่ใช่ใช่
นี่เขาปีเดียว
เพราะว่ามีรับ
อ๋อปีเดียว
เขาไม่ได้มี
ปริญญาด้วย
ปีเดียว
หลักสูตรแบบโอ้โหต้องมานั่งโอ้โหคณิตศาสตร์มาเลขาคณิตมาโอ้โห
น่าจะคำเคร่ง
อันนั้นก็ไม่ไหวแล้ววุ่นวายเอาแบบสบาย
ไม่ไหวอันนี้ก็เหมือนกับว่าแค่ความรู้ทางภาษาของจังหวัดท้องถิ่
ไม่เครียด
<laughs> อืม
นนั้นดั้งเดิม
ค่ะ เออ
อยากให้ทุกจังหวัดมีเช่นทางภาคอีสานเราทางภาคใต้เราจะได้ไม่ทิ้งภาษาท้องถิ่น
ฮะ
อืม
แกะสลักก็นั่นคือ คืองานฝีมือหัตถกรรมต่างๆถือว่า
ค่ะ แล้วก็คลายเครียดด้วยเนาะนะคะ
ทำเป็นอาชีพที
ทำเป็นอาชีพก็ได้ด้วย
่เป็นงานศิลปะได้
เอาตกลงเขาสอนเป็นภาษาเมืองเหรอฮะอู้คำเมือง
คือไม่ใช่สอนภาษากลางนี่แหละแต่ว่ามีหลักสูตรภาษา
อ่ะ คำเมือง
ลานนาโบราณ
อยู่ด้วยอยู่
ออลานาโบรา
ลานนาโบราณซึ่งปัจจุบันก็เปลี่ยนมาเป็นล้านนา
ด้วย
ฮะ
ค่ะ
ก็ไม่ให้เรียกลานนาแต่ว่าผมก็ยังติดของผมอยู่ว่าลานนาเพราะว่าผมคิดว่าในสมัยโบราณเราใช้เฟืองสลึงเราไม่รู้จักคำว่าล้าน
ค่ะ
อืม
ถ้าหากว่าคุณจะชี้หรือว่าชี้นำไปว่า ทางภาคเหนือเชียงใหม่มีนาเป็นล้านล้านนา
อืม
คุณก็บอกว่าเรียกว่าลานนาผิด ก็เลยมาเปลี่ยนมาเป็นล้านนาแต่ว่าล้านนาเนี่ยมันภาษาสมัยใหม่นะถ้าภาษาโบราณชาวเหนือท้องถิ่นเนี่ยเขาเรียกลานนาคือ
อ๋อตอนนี้ให้เรียกล้านนาย ลานนา
มีนาจนลานไปหมดหรือลานที่เขาจากทำนาแล้วเป็นลานนาเอามาฝัดข้าวหรือมาตีอะไรเขาเรียกลานนาภาษาลานนาเขาพูดกันในชาวบ้านของเขาแต่นี่พอมาเปลี่ยนไปว่าล้านนาล้านนาหมายว่านาเป็นล้านล้านน่ะ
ล้านนา
อ่าฮะอ่าฮะ
อ๋อตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นทางการเหรอ
มันไม่ใช่ภาษาเขาเปลี่ยนเป็นทางการแล้วเป็นล้านนา
ร้านนาแล้วก็มีร้านช้าง
ผมก็เลยงง
เป็นเรื่องที่เราได้ความรู้กันไปแล้วโรงเรียนชราบาลอยู่ดอยสะเก็ดนะคะลองไปดูเอาเรียกว่าใครอยากจะไปเรียนก็ลองไปติดต่อดูที่เชียงใหม่นะคะวันนี้เรามีภาพบรรยากาศของสุขทราเวลที่ผ่านมาเมื่อวันเสาร์ที่ 12 กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งเราก็เคยเปิดรับสมัครรุ่นใหญ่วัยเพลินไปเรียนรู้ไปเปิดโลกทัศน์นะคะ
โอ
ที่จังหวัดฉะเชิงเท
้
อ๋อ
รานี่เราไปกันมาแล้วเห็นไหมรุ่นใหญ่วัยเพลินไปเที่ยวชมฟาร์มนกแวะไปทานอาหารกลางวันตลาดน้ำบางคล้ามีของกิน
อุ้ยหรูนะหรู หรู
โอ้
ให้เลือกมากมายนี่เห็นไหม
นี่เขาเรียกว่าตลอนทัวร์คุ้มวิมานดิน
โอ้โห คุ้มจริงๆนี่
โอ้ยสนใจกุ้งเมื่อกี้
โอ้โหสนุกกันใหญ่เลย
ก็ มีญาติพี่น้องรุ่นใหญ่วัยเพลินไปด้วยนะนี่ก็ไม่ใหญ่มากนะ ประมาณ40ก็มี
ดู
นี่โอ้โหเห็นแล้วชื่นใจ
คิดถึงเรากันบ้างหรือเปล่าคะเนี่ยคิดถึงเราดูสิ
นะเห็นแล้วชื่นใจมากนะคะ
โอ้โหสนุกสนานนะไม่มีอะไรมาฝากเราเลย
นี่แหละวัยเที่ยววัยกินเลยนะเนี่ย
อันนี้ของสุขทราเวลเขาตลอนทัวร์คุ้มวิมานดินนะคะไปสอนให้ปั้น
อ๋อ
ดินกันด้วยเรียกว่าทุกคนมีความสุขกันทั่วเนี่ยอยากให้ภาพเป็นอย่างนี้พอถึงเราเป็นรุ่นใหญ่วัยเพลินแล้วเราไม่มีอะไรทำเนี่ยไปเที่ยวอย่างนี้
ที่ผ่านมาเมื่อวันที่12 กันยายนนี่เอง
12 กันยายนที่ผ่านมานะคะ
แมปเลย แมปเอง
น่ารักมากเลยนะเราก็จะจัดกันนี้บ่อยๆเห็นบอกเราจะมีอีกใช่ไหมคะ
มีอีก
นะคะ
วันที่10ตุลาคมตรงกับวันเสาร์
10 ตุลาคมค่ะ
ตรงกับวันเสาร์นะครับถ้าว่าท่านผู้ชมมีความสนใจนะครับที่จะไปเที่ยวแบบมีความสุขกับเราแล้วได้ความรู้แล้วก็ทานอาหารที่อร่อยๆเราเปิดให้3รางวัลรางวัลละ2ท่านไม่ใช่รางวัลสิเนาะ
ค่ะ ค่ะ30
สิทธิ์เป็นสิทธิในการที่จะไปเที่ยว
สิทธิ์ละ 2 ท่าน นะคะอันนี้วันที่เท่าไหร่
คราวนี้เราจะไปญี่ปุ่นนะวันที่10ตุลาคมวันเสาร์ไปเช้าเย็นกลับ
เหรอ อู้เฮ้ยไปไม่ได้หรอก <laughs> ญี่ปุ่นอะไร
ไปญี่ปุ่นเช้าเย็นกลับ ดงบัง
ที่ไหน
ดงบัง ดงบังกุ
อันนี้10 ตุลาคม
ไม่ใช่ฟังดูเหมือนญี่ปุ่นนะครับผมพูดเล่นนะครับผมพูดเล่น
อันนี้10 ตุลาคมนะคะ ไปเที่ยว บ้านดงบังจังหวัดปราจีนบุรี
บ้านดงบัง ฟังแล้วเหมือนไปญี่ปุ่นผมดีใจมากเลยไม่ใช่ผมเลยรีบบอกผมพูดผิดครับ
นะคะ ดงบังชื่อเขาเป็นอย่างนั้น
จังหวัดปราจีนบุรี
ค่ะนะ
ดงบังนี่เป็นดงที่เขาปลูกสมุนไพร
โอ้
คิดว่ารุ่นใหญ่วัยเพลินอย่างเราจะชอบไปเยี่ยมชมแล้วก็สวยงามเป็นหมู่บ้านเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวผมจะไปดูลาดเราให้ก่อน
ก็เรียกว่าเขาจะมีการไปชมวิถีชีวิตชาวบ้านนะคะที่บ้านสมุนไพรชมการแปรรูปสมุนไพรเรียนรู้กิจกรรมยำสมุนไพรเรียนรู้การทำยาดมทำลูกประคบสมุนไพร
จะไปดูลาดเราให้ก่อน
โอ
นี่เขาจะสอนกัน้เลย
การแปรรูปสมุนไพรด้วย
แปรรูปสมุนไพรนะคะที่บ้านดงบังจังหวัดปราจีนบุรี
โอ้ โอ้
โอ้โหต้องอร่อยแน่เลยยำสมุนไพรเนี่ย
เนี่ยนะคะ โอ้
เอามากินเหรออ๋อไม่ใช่ทำยาดมโถ
ลองดูทำยาดมยาดม ทำยาดมด้วยทำยาดมด้วยนะคะทำลูก
ทำลูกประคบนี่น่าทำนะ
เออน่าทำ
ประคบน่าสนใจมากนะคะ
เพราะว่าอยู่บ้านให้คุณป้าคุณยายหรือว่าเราวัยเพลินเนี่ยไปทำแล้วให้ลูกมาช่วยอังแล้วก็มา
เออต้องเป็นนึ่งใช่ไหมพี่เป็นนึ่ง
นะคะ
เขามีนึ่งก็ได้ไปอังไฟก็ได้มีสองแบบ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็
ก็เรียกว่าเสาร์ที่10ตุลาคมนะเป็นการเปิดโลกการเรียนรู้ไปเช้าเย็นกลับกับทางศูนย์สุขภาวะนะคะถ้าใครสนใจอย่างที่บอกนะคะ3สิทธิ์สิทธิ์ละ2ที่นั่งหมายเลขโทรศัพท์096 295 0522รีบโทรกันเข้ามานะคะ
หรือท่านที่เคยไปแล้วยังมีเบอร์อยู่ก็รีบโทรเข้ามาจะได้ไปอีกแต่ว่า
รีบโทรกันว่า สนุกจะตายไปเช้าเย็นกลับด้วย
หรือให้สิทธิ์คนอื่นเขาบ้าง
นะ
ฉันเบื่อแล้วจะไม่ไปนะ
ไม่เสียค่าใช้จ่าย ไม่เสียค่าใช้จ่าย
ไม่เสียอะไรเลย
ไปที่ปราจีนบุรีนะคะไปเช้าเย็นกลับนี่ก็เป็นเพียงเนื้อหาส่วนหนึ่งทั้งในและนอกประเทศและเรื่องกิจกรรมต่างๆนำมาฝากคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราพักกันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมารู้เรื่องของผู้ชาย
ครับ
ที่สูงอายุรู้สึกผู้หญิงจะไม่เป็น
ก็เป็นได้
จริงเหรอ
ก็เป็นได้
ผู้หญิงมีป่ะไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆนะ
ก็เป็นได้
เอาบอกเลยตรงๆมะเร็งต่อมลูกหมากแล้วเป็นมะเร็งอันดับต้นๆของผู้ชายด้วย
ไม่ผู้หญิงไม่มีเหรอต่อม
มีไหม
ผู้หญิงก็มี
มีแต่กระบังลม
เอ้ย มีผู้หญิงก็เป็นได้
<laughs> โอเค ช่วงหน้าค่ะช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ
คุยเพลินเมืองไทย